สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ผมอยู่เกม Minecraft นะครับ โอเค มา ก็มาเอาชีวิตรอดกันไม่ใช่ อยู่กับหมู่บ้าน NPC นะครับ แล้วก็คราฟของอะไรพวกนี้นะครับ ก็เริ่มได้ของเยอะนะครับ เจอ diamond มั้ง เจอ diamond ก็เจอไป เฮ้ย โอเค โอเคครับ ก็เราจะครับ stick สติ๊กมีตั้งเยอะ เดี๋ยวผมไปทำของ เก็บ emerald แป๊บนึงนะ